ยังรักอยู่แต่ไปต่อไม่ได้ เจษ รับเลิก วิว-วรรณรท เผยมีปัญหาทะเลาะสะสมมานานขอโทษ ปราง ถูกโยงมือที่3เจอด่าเสียหายถูกจับตาหนักเป็นคู่รักส่อแววเลิก สำหรับความสัมพันธ์ของพระเอกหนุ่ม เจษ เจษ พิพัฒน์ติลพรพัฒน์กับแฟนสาวนางเอกร่วมค่ายวิว-วรรณรทสนธิชัยโดยมีชาวเน็ตบางส่วนโยงไปถึงนางเอกสาว ปรางกัญญ์ณรัณ หลังมีคลิปโมเมนต์หวานออกมา ล่าสุดวันที่ 30 สิงหาคม 66 เจษได้ให้สัมภาษณ์หลังมาร่วมงาน Eve and Boy The Prestige of Beauty 2023 The World Class Luxurious Brand and Fragrance ณ ลานกิจกรรมหน้า Eve and Boy The Underground สาขาสยามสแควร์วัน โดยยอมรับว่าได้ตัดสินใจเลิกรากับวิวแล้วหลังมีปัญหาทะเลาะสะสมมานานยืนยันไม่มีที่สามพร้อมขอโทษปรางที่โดนโยงเข้ามาเกี่ยวไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนความสัมพันธ์กับวิว ก็ตามที่ข่าวออกไปเราคุยกันแล้วว่าเลิกกันก็สักพักหนึ่งแล้วใช้คำว่าเลิก ครับจากการที่คุยกันล่าสุด สาเหตุเกิดจากอะไร ผมว่าก็เหมือนความสัมพันธ์ทุกๆคู่ที่จะมีความสุขและมีเรื่องไม่เข้าใจกันเรื่องที่มันต่างกันเราพยายามจะปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆตั้งแต่รู้ว่ามีจุดที่ต่างกันอยู่ทั้งสองคนก็พยายามอย่างเต็มที่มากๆที่จะอยู่ด้วยกันให้ได้ก็เต็มที่แล้วทั้งสองคนใครตัดสินใจคุยกัน เป็นการคุยกันครับมันเริ่มจากการคุยปัญหานี้ขึ้นมาเถียงกันนี่แหละครับแล้วมันถึงจุดที่ต่างคนต่างรู้สึกว่าถ้าปรับเกินกว่านี้ไปจะเป็นการเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งครับ ปัญหายาวนานแล้วกับเรื่องที่ต้องปรับใช่ครับเพราะไม่ใช่ว่าเกิดปัญหาขึ้นแล้วปล่อยมือมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใช้เวลาอยู่กับมันนานมากสุดท้ายแล้วเป็นการตกลงกันมากกว่าไม่ได้ทะเลาะกันขอถามเรื่องปรางกัญญ์ณรัณที่เราโปรโมทละครเลยโดนโยงมาเกี่ยว อันนี้ตอบได้ชัดเจนเลยครับไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นปรางหรือเป็นใครก็ตามเพราะว่าส่วนนั้นคือละคร on air พอดีด้วยแนวของละครเป็นรักโรแมนติกภาพที่เราลงทั้งหมดเป็นภาพที่มาจากงานละครก็มาจากการโปรโมทไม่ใช่ภาพที่เราไปเที่ยวกันผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าใจได้แล้วที่ผมลงปกติเพราะว่าผมเห็นใจเพื่อนร่วมงานทุกๆคนไม่อยากให้มาเดือดร้อนกับเรื่องส่วนตัวของผม หลังจากเกิดกระแสได้ติดต่อเขาไปไหมผมไปขอโทษเพราะเห็นว่าเขาก็โดนหนักอยู่เหมือนกันบางทีก็ว่าเสียเสียหายหายแล้วเรารู้สึกว่ามันมาจากเราแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่จริงกับปรางคือไม่มีสิทธิพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่มีครับตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนกันเพราะอยู่กองก็สนิทแต่ไม่ได้มีอะไรเกินไปกว่านั้น สภาพจิตใจเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนแรกคิดว่าดีครับแต่ตอนนี้รู้แล้วว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีคนบางกลุ่มมาคอมเมนต์ว่าจะไม่ดูละครของเรา ส่วนนั้นผมเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนครับสำหรับแฟนคลับคู่หรือคนที่ support เรามาตั้งแต่แรกผมก็ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังเราเสียดายไหมเพราะคนเชียร์คู่ของเราเสียดายครับจริงๆแล้วปัญหามันเป็นสิ่งที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้จริงๆแต่ว่าสิ่งดีๆระหว่างทางมันก็เยอะมากๆวันนี้ตัดสินใจออกมาพูดต้องตั้งหลักยังไงคิดว่าควรออกมาทำอะไรให้ชัดเจนดีกว่าครับเพราะมันมีหลายคนที่เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวผมที่โดนคนมาถามไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องผมหรือเพื่อนเพื่อนผมไม่อยากให้เขาต้องมาเดือดร้อนต้องลำบากใจจะมาถามผมแล้วก็เป็นงานที่เรารับไว้ตั้งนานอยู่แล้วด้วยเลยคิดว่าโอเคได้เจอพี่นักข่าวก็ตอบวันนี้เลยดีกว่า ตอนนี้เริ่มโอเคหรือยัง ยังรู้สึกอยู่ครับเพราะจริงๆก็สักพักใหญ่ๆแต่เรายังเป็นห่วงเขาอยู่ ใช่ครับตอนนี้ผมยังหวังดีกับเขามากๆแล้วก็ยังรักเขาอยู่ครับมันแค่เป็นเรื่องที่ถ้าไปต่อในสถานะของแฟนกันหรือคนรักกันมันอาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับเราทั้งสองคนแต่สุดท้ายแล้วเขาเป็นคนดีมากๆคนหนึ่งและหวังดีกับผมมากๆคนหนึ่งถ้าทั้งสองโตขึ้นอีกจะมีโอกาสกลับมาคุยกันได้อีกไหม อันนี้ตอบไม่ได้เลยครับแล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความสัมพันธ์ครั้งนี้เราเสียใจอะไรบ้างเสียใจที่มันไม่ได้มีใครทำอะไรผิดมันแค่ว่าเราต่างกันแล้วเราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้มาสัมภาษณ์วันนี้วิวว่ายังไงบ้าง ไม่ได้คุยเลยครับหลังจากวันนั้นก็ไม่ได้คุยเลยคือผมไม่กล้าคิดแทนอะไรเลยไม่รู้ว่าถ้าเราทักไปมันจะเป็นยังไงแต่กะจะมาพูดความจริงเท่าที่พูดได้ครับ อนาคตข้างหน้าโอกาสในการร่วมงานกันเป็นไปได้ไหม อันนี้แล้วแต่เขาดีกว่าให้ความสบายใจของเขาเป็นหลักต้องใช้เวลาแหละครับผมว่าเอาความสบายใจของเขาเป็นหลักไม่ว่าจะอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงผมเป็นผู้ชาย อยากบอกอะไรกับแฟนคลับเจดวิวที่เขาเป็นห่วงคู่เรา ผมว่ามันเป็นทางที่จะทำให้ในตอนนี้เราจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันในเรื่องที่มันไม่ได้จำเป็นต้องทะเลาะเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเหนื่อยในตอนนี้นะครับเพราะว่าปัญหาที่เจอกันมันทำให้เราต้องมานั่งทะเลาะกันเราต่างคนก็ต่างไม่มีเวลาต่างทำงานแล้วมันก็เหนื่อยกันทั้งคู่มันจะกลายเป็นมีผลต่องานต่อสุขภาพและอะไรหลายๆอย่างก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับและขอโทษอีกครั้งที่ทำให้ผิดหวังละครกำลัง on air เรายังต้องลงรูปกับปรางเราจะยังไงต่อ ถ้าเรื่องลงรูปโปรโมทผมขออนุญาตลงเป็นปกตินะครับเพราะว่าส่วนตัวความคิดของผมอันนี้ไม่ใช่งานของผมคนเดียวและเราก็เหนื่อยกันมากกับละครเรื่องนี้ใช้เวลาหลายเดือนในการถ่ายทำแล้วไม่ใช่แค่ผมนักแสดงคนอื่นรวมถึงทีมงานด้วยไม่อยากให้การโปรโมทต้องมาหยุดชะงักเพราะเรื่องส่วนตัว มีหลายคนมองว่าเป็นการ service เกินไปหรือเปล่า ไม่นะครับสำหรับผมรู้สึกว่าถ้าทั้งสองฝ่าย หมายถึงทั้งผมและปรางบริสุทธิ์ใจ ซึ่งเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเราบริสุทธิ์ใจเราก็เลยลงผมมองว่าการที่เราเลี่ยงที่จะไม่ลง มันแสดงถึงความไม่บริสุทธิ์ใจมากกว่าครับ โล่งขึ้นไหมที่วันนี้ได้ออกมาพูดแล้ว ก็โล่งขึ้นครับอย่างน้อยคนก็รู้เรื่องจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องเดาว่ามันมีอะไร ยืนยันว่าไม่มีมือที่สามแน่นอนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ